สวัสดีครับ นี่ก็เป็นสถานที่ที่หนึ่งนะฮะที่จังหวัด เชียงรายที่ วัด ที่วัดร่องขุนนะครับ เป็นวัดที่ขึ้นชื่อลือนามในจังหวัด เชียงราย ท่านไหนเห็น คลิปนี้ก็ ผ่านมาผ่านไปหรือว่าตั้งใจมาเที่ยวก็เชิญแวะได้นะครับ สวยสวยมากๆ ตรงนี้ก็เป็นจอม ศิลปะ งานของคนไทยนะครับ ศิลปะอย่างสวยออกแบบ ด้วยวิศวกรนะครับ ตรงเนี้ย ทางวัดได้ครับ และมีอีกสถานที่หนึ่งครับ เป็นระฆังทอง ตอนนี้ก็อากาศร้อนพอสมควรครับที่ เวลาก็อยู่ที่บ่ายโมงห้าสิบเก้า บ่ายสองนะครับ